ต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ครับ
พี่กายชอบวาดภาพไหมคะ
ก็ชอบครับอยากวาดเป็นแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ย
อยากวาดเป็น
เต็มที่ก็คือภูเขาครับ
ภูเขาภูเขาแล้วก็มีพระอาทิตย์ตรงกลาง
<laughs> ภูเขาแล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางใช่
ภาพบังคับค่ะ <laughs> ภาพบังคับแจนก็เคยค่ะแต่จะมีงูมีหนอนมีอะไรอยู่ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องเกี่ยวกับวาดภาพมาฝากน้องๆใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เด็กเด็กคนนี้นะครับมีอายุเพียงแค่ 11 ขวบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามีฝีมือเนี่ยขั้นเทพเลยนะครับสามารถวาดภาพธรรมชาติออกมาได้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับอยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะพี่แจน
อืม อืมอยากเห็นแล้วค่ะพี่ไก่
งั้นไปดูเลยดีกว่าครับ
ไปค่ะ
และนี่แหละครับก็เป็นผลงานของน้องคนนี้นะครับซึ่งเป็นน้องคนนี้เนี่ยเป็นชาวเซอร์เบียนะครับมีอายุเพียงแค่ 11 ขวบเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีพรสวรรค์ในการวาดภาพเป็นอย่างมากเลยนะครับภาพที่ออกมาดูสิครับละเอียดยิบเลยนะครับพี่แจน้
โอ
นับวันทักษะในการวาดภาพเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้วาดก็มีเพียงแค่ดินสอแล้วก็ปากกาเท่านั้นเองครับ
อืมเก่งมากเลยนะคะน้องเขาเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเริ่มหัดเขียนภาพเมื่อตอน2ขวบแล้วค่ะแล้วก็วาดมาเรื่อยๆจนเป็นเรื่องราวสมบูรณ์ครบเมื่อ8ขวบค่ะพี่กายคะตอนนั้นเรายังทำอะไรกันอยู่คะ
เดินได้หรือยังครับตอนนั้น
เดินได้แล้วสิแม
เดินได้แล้ว
่
น่าจะเข้าเรียนอนุบาลอยู่ตอนนั้นนะครับคุณครูกำลัง
<laughs>
ABC อยู่นะครับ
ค่ะส่วนภาพพวกนี้นะคะเริ่มต้นจากพ่อแม่ของเขาเนี่ยซื้อสารานุกรมสัตว์ให้อ่านค่ะแล้วก็ใช้เวลาเพียง3อาทิตย์ในการเรียนรู้ตอนแรกเนี่ยเขาอยากจะเรียนรู้เพื่อนำไปเขียนหนังสือค่ะแต่ไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นมานั่งวาดรูปภาพสัตว์เหล่านั้นแทนค่ะ
ซึ่งน้องคนนี้นะครับสามารถวาดรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับและสิ่งที่ชอบวาดที่สุดก็คือภาพวิถีชีวิตธรรมชาตินะครับของสัตว์ต่างๆตามช่วงเวลาตามสายพันธุ์แล้วก็สภาพแวดล้อมของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับสำหรับในอนาคตของเด็กคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาอยากโตขึ้นเป็นนักสัตววิทยานะครับแต่ก็เชื่อว่ากว่าน้องคนนี้จะโตขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับผลงานของน้องๆออกมาให้เราได้ชมกันอีกหลายๆชิ้นแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิคะนี่เป็นข้อคิดเลยนะคะอาจารย์ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีส่วนอย่างมากในการผลักดันน้องตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ใช่ครับเราอาจจะให้น้องๆเนี่ยได้เริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่เล็กๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีเล่นกีฬาหรือว่าลองให้น้องวาดรูปอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะได้พบพรสวรรค์ของน้องคนนี้นะครับจะได้
ใช่ค่ะ ใช่เลย อย่างเช่นน้องคนนี้
พัฒนาต่อไปเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วน้องที่รู้แล้วว่าเราเก่งอะไรเนี่ยคะเราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราเก่งอะไรเราทำอะไรได้ดีและฉันเชื่อว่าถ้าน้องๆรู้แล้วเนี่ย ไปไกลแน่นอนค่ะ
ๆใช่ครับเมื่อเราได้ทำสิ่งที่เรารักใช่ไหมครับพี่แจนเอาละครับ
ใช่ค่ะ